ติคุณเพิ่มพูนแผ่ไพศาล
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
สถิตเป็นมิ
ค่ะ
ชาติต่อเทียนให้กับหัวหน้าส่วนราชการครับ เทียนขึ้นได้เลยนะครับ
มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก
ความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนกระหม่อมขอเดชะ
วรพล พระคุณรักษา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กราบขอบคุณกับพี่น้องชาวท้องที่
เป็นบุญญาสมสง่าบารมีไทย มารา ขอเดชะองค์สมเด็จพระ
ได้รับความกรุณานะครับจากอบจ แสงสีต่างๆนะครับ
ตบมือแทนคำขอบคุณให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะขอบ
สว่างไสวบนท้องฟ้านะครับ